สวัสดีครับวันนี้พบกับ Fresh Sealer นะครับวันนี้จะมาแนะนำเครื่องซีลสายพานต่อเนื่องแบบเติมไนโตรเจนนะครับ ก็คือเป็นเลขรุ่นก็คือ เอฟ อาร์ เอ็ม เก้าแปดศูนย์ ซี นะครับโอเคนะตัวเครื่องตัวสายพานก็จะยาวกว่ารุ่นซีลธรรมดานะครับ แสบซีลก็จะหนาสิบมิลนะครับตัว ปุ่มฟังก์ชันต่างๆครับ ซ้ายมือสุดเลยนะครับเป็น Air Volume นะครับก็คือ หมุนปรับได้ว่าจะให้อากาศเข้านานแค่ไหนนะครับยิ่งเลขเยอะก็คือหมุนนานนะครับต่อไปเป็นปุ่ม speed นะครับยิ่งหมุนก็คือสายพานวิ่งเร็วตัวระบบจะวิ่งเร็วตามนะครับต่อไป setting นะครับเป็นตัวฟังก์ชันเติมไนโตรเจนนะครับเปิดก็ต่อเมื่อเติมถ้าเกิดเราไม่เติมไนโตรเจนก็ได้นะครับเครื่องนี้เราก็ไม่ต้องเปิดปุ่มนี้ ปุ่มนี้เป็นปุ่ม cooling นะครับเป็นพัดลมเป่า cooling ให้ ถุงพลาสติกเซ็ตตัวหลังจากโดนความร้อนมานะครับปุ่มนี้เป็นปุ่มฮีเตอร์นะครับให้ความร้อนปุ่มนี้เป็นปุ่มเปิดเครื่องโอเคตัวนี้ จะเป็นปุ่ม ปรับอุณหภูมินะครับว่าจะร้อนแค่ไหนในการซีลนะครับอ่าส่วนใหญ่ก็คือถ้าถุงหนาๆก็จะต้องร้อนหน่อยครับถุงทางร้านใช้ก็จะใช้ความร้อนประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะครับโดยประมาณช่วงนี้ก็ใช้ได้นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นตัววาล์วนะครับวาล์วตัวนี้ สามารถหมุนปรับความดันได้นะครับอีกชั้นหนึ่งถ้าถ้ามาจากทางแก๊สก็มีวาล์วชั้นหนึ่งตัวนี้ก็จะมีหน้าจอนะครับความดันตัวนี้รับได้ความดันสิบบาร์นะครับตัวนี้เป็นตัวป้องกัน มือเราไปโดนนะครับตอนใช้งานจะร้อนนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวสายพาน ด้านหน้านี้จะมีปุ่มสองปุ่มนะครับปรับคลายได้นะครับแล้วก็ยกเครื่องขึ้นลงนะครับได้ยกตัวสายพานขึ้นลงได้นะครับส่วนด้านข้างตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับด้านข้างซ้ายขวานะครับหมุนปรับได้ดึงสายพาน มาข้างหน้าถอยหลังได้ตัวนี้ปรับได้ด้วยนะครับ อ่าเมื่อเราซื้อเครื่องตัวนี้ไปแล้วนะครับเราก็ต้องมีถังแก๊สไนโตรเจนด้วยนะครับก็คือด้านซ้ายมือตัวนี้นะครับก็คือเราก็ซื้อตามร้านขายแก๊สนะครับเป็นแก๊สไนโตรเจนเป็นถังนะครับเขาก็จะขายเป็นถังมีมัดจำถังอะไรพวกนี้ครับตัวเนื้อแก๊สข้างในจริงไม่กี่บาทแต่มัดจำถังแพงหน่อยนะครับแล้วตอนซื้อก็บอกเขาว่าซื้อตัววาล์วมาด้วยนะครับเพราะว่าถ้าถังก็ได้แต่ถังมาตัววาล์วนะครับ ควบคุมความดันของก๊าซไนโตรเจนนะครับแล้วก็ซื้อตัวต่อที่แปลงเป็นหัวที่เรียกว่าหัว fitting นะครับจะได้ใช้ง่ายมากนะครับไม่งั้นเราตอนเราต่อจะเอาสายมารัดอะไรสายเสียครับออกไปเอาแบบ ให้ตัวต่อแปลงเป็นหัวแบบ fitting บอกเขานะครับที่ร้านแล้วก็สายตัวนี้นะครับเส้นผ่านศูนย์กลางแปดมิลนะครับ ก็ตอนใช้งานก็แค่ตัวนี้ครับใช้ไม่ยากครับกดนะครับ กดตัวสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ดึง อ่าแค่นี้ครับตอนใส่ก็แค่ใส่ไปเองนะครับ กดเข้าไปเลยจบแค่นี้นะครับหลังจากเราดูอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ตัวถังแก๊สไปแล้วนะครับต่อไปเรามาดูการใช้งานเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราเสียบสายไนโตรเจนเลยนะครับตัวนี้ อ้อมข้างหลังครับโอเค ตัวนี้ที่เครื่องให้มานะครับจะเป็นตัว fitting เหมือนกันนะครับเราแค่เสียบมันลงไป โอเคแค่นี้เลยง่ายมากนะครับ ต่อไป เสียบปลั๊กเพื่อเปิดเครื่องนะครับ อย่างนี้ แล้วก็เปิด power ก่อนนะครับเปิดตัวให้ความร้อน นะครับแล้วก็เปิด cooling เดี๋ยวเราไปเปิดแก๊สกันนะครับ เปิดหัวแก๊สตรงนี้นะครับ Open นะครับ แก๊สก็จะวิ่งเข้าระบบแล้วนะครับ ตัวถังแก๊สก็จะมีวาล์วหนึ่งชั้นแล้วเราจะมีวาล์วอีกหนึ่งชั้นในการปรับความดันก่อนที่จะเข้าตัวเครื่องนะครับตอนนี้ปรับได้เลยจะเข้ามากเข้าน้อยมันจะมีเกจวัดอยู่นะครับว่ากี่บาร์อันนี้ผมให้เข้าที่ห้าบาร์นะครับมันจะมีตัวเลขหมุน on จนเป็นเลขห้านะครับ แล้วตัวเครื่องของเราเนี่ยมันจะมีวาล์วอีกหนึ่งชั้นตรงนี้นะครับ ปรับความดันอีกชั้นหนึ่งปรับมากปรับน้อยตรงนั้นเราปล่อยมาห้านะครับตรง ความดันตรงนี้เราก็ได้มากสุดแค่ห้านะครับคือออกมาจากถังห้าบาร์เข้าตัวนี้กรองเหลือสี่บาร์นะครับ เข้ามาในเครื่องตอนนี้เดี๋ยวเราจะเปิดให้แก๊สเข้ามาแล้วนะครับแก๊สมาเข้ามาแล้ว โอเคนะครับมีเสียงเข้ามาแล้ว อุณหภูมิ ตอนนี้ผมปรับไว้ที่หมุนไว้ที่ร้อยร้อยหกสิบเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ไฟยังขึ้น on ยังใช้ไม่ได้นะครับเครื่องกำลังให้ความร้อนอยู่รอให้เปลี่ยนเป็น off ก่อนให้อุณหภูมินิ่งนะครับแล้วก็พร้อมใช้งาน ส่วน speed ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะปรับให้ดูเลยนี่นะครับ นี่นะครับประมาณนี้อ่าดู จะมาลองถุงนึงก่อนนะครับตัวนี้มันจะมี อ่าเดือยอยู่นะครับใส่ไปที่เดือยเดือยตัวนี้เดือยเดือยอ่าพ่นอากาศออกมาครับใส่เข้าไปแล้วก็ปล่อยไปเลย อ่าอย่างนี้โอเคเลยแสดงว่าเข้าสี่บาร์กำลังดีนะครับ ได้มาแล้วหนึ่งถุงเดี๋ยวลองเราลองใส่ของจริงกันเลยนะครับ เราจะมาลองเป็นอ่าขนมทอดกรอบพวกนี้นะครับพวกขนมทอดกรอบเนี่ยเราต้อง เก็บภายใต้ไนโตรเจนนะครับเพื่อไม่ให้เหม็นหืนนะครับ นี่นะครับใส่ไปที่เดือยนะครับ แล้วก็ปล่อยก็วิ่ง โอเค นี่ครับ แล้วก็ใส่ต่อๆกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้สังเกตที่ได้นะครับจะเป็นแถบซีลแบบธรรมดาเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นแถบซีลแบบพิมพ์วันที่ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการ ใส่แถบซีลวิธีการใส่วันที่นะครับ ในชุดก็จะมีอ่าตัวกล่องที่ว่าเปลี่ยนวันที่มาให้ด้วยนะครับก็คือตัววงล้อนี้จะมีชุดตัวไขนะครับ วงล้อที่มีวันที่ตอนเปลี่ยนแล้วก็จะมีตัวนี้ไขไขออกมานะครับแล้วก็ตัววันที่พวกนี้จะหลวมเราสามารถสวมเข้าสวมออกได้มีหลายเป็นวันที่เป็นวันหมดอายุอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนให้ดูว่า มันจะเปลี่ยนยังไงนะครับ อ่าหลังจากเราได้อ่าตัววงล้อวันที่นะครับก็ขั้นแรกก็คือจะมีตัวไข ปรับให้วันที่นะครับหลวมสามารถที่จะ แก้ไขวันที่ได้นะครับตอนนี้ก็หมุนคลายออกมาหน่อยนึงครับไม่ต้องหมดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุดหมดเลยแล้วก็จะเปลี่ยน ตัววันที่นะครับอย่างที่เราต้องการได้มีทริคนิดนึงนะครับก็คือ ใช้ไขควงที่เป็นแม่เหล็กดูดออกมาเป็นตัวๆนะครับเพราะว่าถ้าถ้าจัดใหม่ก็จะเสียเวลาหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ไขควงดูดเฉพาะวันที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับพวกไขควงแม่เหล็ก อ่าดูดออกมาจะง่ายกว่านะครับถ้าเกิดลื้อมาทั้งหมดเลยก็ได้ก็ต้องมานั่งจัดเรียงใหม่นะครับมันจะมีทั้งหมดสามแถบ นะครับ กระดูดเฉพาะวันที่ที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับวันที่เดือนหรือคำอะไรนะครับ หลังจากเราเปลี่ยนไปแล้วนะครับในชุดในกระป๋องที่ให้มาสีดำนะครับก็จะมีวันที่อะไรแล้วก็หยิบมาแล้วก็มาใส่นะครับใส่ลงไปเลย การจัดก็จัดเขาเรียกว่าไงเหมือนกระจกนะครับภาพมันจะกลับกันซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้ายนะครับ จัดให้ดีนะครับพอจัดเสร็จปั๊บตอนใส่พลิกหน้าพลิกหลังคนละด้านมันก็กลับหัวได้นะครับดูดีๆหลังจากเราจัดตัววันที่เสร็จนะครับเราก็จะมาถึงขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับตอนแรกเราปิดถอดปลั๊กก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย นะครับแล้วก็เอาไขควงมาไขตรงนี้นะครับ สองด้านนี้ไข อ่าแล้วก็ฝาออกนะครับหลังจากนั้น เราจะไขตัวนี้ออกนะครับตัวนี้ตัวจะเอาตัววงล้อตัวนี้มาแทนนะครับ แล้วก็เอาตัววงล้อเก่าออกนะครับโดยการหมุนตัวนี้ขึ้นนะครับหมุนก่อนนะครับเพราะตัวนี้มันจะดันอยู่แล้วก็ยกขึ้น แล้วก็จะให้คนหนึ่งช่วยดึงครับมันจะติดวงล้อนี้เลยโอเคออกมาแล้วนะครับเสร็จ สังเกตตัวนี้นะครับจะไม่มีอะไรจะเป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นตัวเป็นร่องเฉยๆนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่มีวันที่ เราตอนใส่นะครับวันที่สังเกตนะครับ ให้มันเหมือนกระจกครับมันจะหมุนไปอย่างนี้หมุนไปทางนี้นะครับดูทิศทางให้ถูกด้วยนะครับถ้าจัดผิดเดี๋ยวกลับหัวนะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่ก็คือใส่ไปเหมือนเดิมนะครับ ยกขึ้น แล้วก็ ขันน็อตใส่เข้าไป อ่าหลังจากเราเปลี่ยนตัววันที่แล้วนะครับต่อไปเราจะเรามาลองใช้ดูเลยนะครับนี่ ใช้กันเลย ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับจะเห็นวันที่ อ่าเป็นตัวแบบพิมพ์เลยนะครับเป็นตัว หลังจากเราใช้งานเสร็จนะครับก็คือตัวนี้นะครับ เราก็จะปิด ตัวฮีเตอร์ก่อนเลยเพื่อให้เครื่องนะครับระบายความร้อนไปสักประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะครับแล้วหลังจากนั้น เราก็ปิดอ่าตัววาล์วแก๊สนะครับ ตัววาล์วจากบนถังเลยนะครับ ปิดไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดตัวแก๊สนะครับตัวปล่อยแก๊สนะครับปิดไปแล้วที่สำคัญก็คือตอนนี้ในในท่อยังมีความดันอยู่นะครับเราหา นิ้วก็ได้นะครับกดตัวนี้ครับด้านล่างของตัววาล์วนะครับระบายอย่าให้มีความดันค้างอยู่นะครับ โอเคเราปล่อยอากาศจากในท่อออกหมดแล้วตอนนี้ก็ห้านาทีประมาณนี้นะครับให้เครื่องระบายความร้อนไปนะครับจะเหลือปุ่ม cooling กับ power หลังจากครบห้านาทีแล้วนะครับเราก็ปิดปุ่ม cooling นะครับ แล้วก็ปิดตัว power หลังจากนั้นก็ถอดปลั๊กไฟนะครับ ปกติโอเคครับขอบคุณมากนะครับที่มาชมเครื่องซีลสายพานต่อเนื่องแบบเติมไนโตรเจนจาก Fresh Sealer นะครับ